สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าเนาะ <laughs> สองภาษาเลยนะคะ สวัสดีเจ้าและก็สวัสดีค่ะนะคะ ครูนูก็มาแบ่งปันความรู้อีกเช่นเคยนะคะ <laughs> วันนี้ก็มาแบ่งปันอารมณ์พลังงานดีๆนะคะ อารมณ์ดีพลังงานดีความรู้ดีๆนะคะ คุณมีเท่าไหร่นะคะ คุณก็เอามันออกมาเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเยอะนะคะ แค่เรารู้สึกว่าเรามีเยอะกว่าที่เราเคยมีอยู่นะคะ อย่างครูนูเองเป็นต้นนะคะ ว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้อะไรแบบนี้เลย แต่พอวันนี้เราได้มารู้เราได้มาเรียนเพิ่มนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วทั้งชีวิตของฉันที่ผ่านมา ฉันยังไม่รู้อะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะ เพราะบางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ยอมที่จะเรียนรู้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีเหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ แต่ต่อไปนี้เราไม่ต้องมีเหตุผลให้กับตัวเองแล้วนะคะ ไม่ต้องมีข้ออ้างใดๆแล้วจงพาตัวเองนะคะ มาเรียนรู้ฝึกฝนทำอะไรใหม่ๆค่ะ อย่างครูนูเองนะคะ การออกหน้ากล้องนี้ครูนูก็ไม่เคย คิดว่าจะได้มาเป็นดาราแบบนี้เนาะ <laughs> เราทุกคนก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นดาราบ้างนะคะ หรือว่าอยากจะเป็น คนที่มีคนรู้จักอะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะง่ายมากๆเลย แค่คุณเอาหน้าของคุณออกกล้องแบบนี้นะคะ และครูนูได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะถึงสิ่งที่มันทำให้ครูนูอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีชีวิตที่มั่นคงยั่งยืนนะคะ ครูนูเลยไม่รอช้าค่ะ รีบขึ้นมาเลยนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ หลายๆคนมีความรู้สึกว่าทำไมเอ๊ะฉันอะต้องการไปถึงฝั่งฝันของฉันนะ แต่เหมือนมันติดอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวครูนูจะมาเฉลยกับทุกๆคนนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูนูเข้าไปเรียนรู้และได้ศึกษานะคะ และรู้สึกว่าอ๋อพอเราได้เข้าไปเรียนรู้ เราได้เข้าไปอ่านได้เข้าไปฟังนะคะ เรารู้สึกว่ามันก็ใช่จริงๆนะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเราก็เคยเป็นคนแบบนั้นนะคะ แต่พอวันนี้เรายิ่งเรียนเรายิ่งรู้ เรายิ่งมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เรารู้ว่าเราถึงฝั่งฝันของเราแน่นอนนะคะ ฉะนั้นแล้วทำไมเราถึงมีพลังที่จะมาส่งต่อ เรารู้ว่าถ้าเราสามารถที่จะส่งต่อพลังของเราออกไปสู่ Facebook ของเราเนี่ยเพจครูนูแบบเนี้ย แล้วก็สามารถกระจายออกไป คนที่เขายังไม่ได้เรียนรู้ คนที่เขากำลังต้องการเรียนรู้ ถ้าเขาได้มารู้ได้เขามาฟัง จะทำให้เขาตื่นรู้และรู้อะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองก่อน <laughs> มัวแต่คุยมัวแต่ โม้นะคะ โม้ในด้านดีนะคะ ต้องฝึกฝนตัวเองโม้ในเรื่องด้านดีนะคะ เพราะว่ายิ่งเราคุยเรื่องดีมากเท่าไหร่มันจะยิ่งกลับเข้ามาหาตัวเราค่ะ เพราะเมื่อก่อนเนาะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เราไม่รู้เราก็จะพูดอะไรในด้านลบบ้าง แต่พอวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราได้มาศึกษาสิ่งใหม่ๆ เราได้รู้ว่าอ๋อมิน่าแล้วเมื่อก่อนอนาคต เมื่อก่อนอดีตไม่ใช่อนาคต <laughs> เราก็มักจะพูดแต่เรื่องลบๆนะคะเพราะว่าเราไม่รู้แต่ในเมื่อวันนี้เราได้รู้นะคะเราก็ต้อง บอกออกไปนะคะแป๊บนึงนะคะครูนูหาตัวเองในโทรศัพท์ให้เจอก่อน <laughs> แต่ตัวจริงนี่หาเจอนานแล้วนะคะเมื่อก่อนเลยคิดว่าฉันก็ยังหาตัวเองไม่เจอเลยฉันจะค้นหาตัวเองยังไงไม่ต้องไปค้นนะคะทุกคนถ้าคุณได้มาฟังไลฟ์นี้คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณสามารถสร้างในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนคุณก็สร้างมันขึ้นมาค่ะ เจอตัวเองแล้ว <laughs> ขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะอย่าลืมที่จะแชร์ความสวยความเก่งความเจ๋งนะคะ <laughs> ของตัวเองออกไปความสำเร็จของเรานะคะอย่าคิดว่าตัวเองไม่เคยสำเร็จในชีวิตนะคะคุณนูแบบนับทุกความสำเร็จค่ะคุณนูแบบมั่นใจว่าตัวเองเป็นคนสำเร็จมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยไม่กลัวอะไรค่ะ ทำไปแต่เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่เป็นบวกนะคะเดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ มั่นใจในตัวเองมั่นใจทำอะไรก็สำเร็จค่ะมั่นใจไว้ก่อนเลยนะคะแรกๆก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอกแต่พอทำไปทำไปก็มั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้นในทุกๆวันนะคะความสำเร็จมันก็จะมาจากความมั่นใจของเรานี่แหละค่ะ แชร์ก่อนนะคะ <laughs> แชร์มันออกไปค่ะไม่เป็นไรนะคะเราแชร์ออกไปแล้วก็คือยิ่งทำนะคะทำไปเลยค่ะอันนี้มันเป็นหน้าที่ของเรานะคะการออกมาแบ่งปันหรือว่าการแชร์ออกไปนะมันเป็นหน้าที่ของเราแต่เราอ่ะไม่ต้องคาดหวังหรือว่าอะไรนะคะเพราะว่าเราคือเหมือนกับว่าเราต้องการให้อ่ะให้ออกไปเลยนะคะเราไม่รู้หรอกว่าจะมีใครได้รับความรู้ จริงๆแล้วถ้าแชร์ออกไปถ้าคนที่เขาฟังเขาก็ได้รับอยู่แล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาฟังบ้างอะไรแบบนี้เนาะแต่เรารู้ว่าทุกการให้ของเราอ่ะมันจะสะท้อนกลับมาหาเราแน่นอนนะคะ โอเคแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะครูนูก็นำ3สิ่งนะคะที่ทุกคนอาจจะมีความรู้สึกว่าสวัสดีเจ้ามาดามแมมขอบคุณค่ะมาดามแมมแบบสวยมากๆเลยนะคะทั้งสวยทั้งหุ่นดีนะคะทั้งสวยทั้งเก่งสวยรวยเก่งนี่อยู่ในมาดามแมมเลยนะคะขอบคุณมาดามแมมมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูในทุกๆวันนะคะขอบคุณค่ะวันนี้นะคะครูนูมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนครูนูก็เคยเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีความรู้สึกว่าทำไมอ่ะฉันไม่สามารถที่พาตัวเองไปสู่ความฝันเป้าหมายของฉันได้สักทีนะคะมันเป็นเพราะว่าเอ๊ะหรือว่าฉันกำลังติดอะไรอยู่ติดล็อกอะไรอยู่นะคะ สิ่งแรกเลยเนาะวันนี้ก็คือการที่เราอ่ะเกิดอาการสงสัยกับตัวของเราเองนั่นแหละค่ะอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยมันเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งทุกคนเลยนะคะที่เกิดคำถามขึ้นในใจของเราเกิดคำถามขึ้นในหัวของเราเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าเราไม่สงสัยเราเชื่อแบบเชื่อไปเลยอะไรแบบนี้มันก็จะเกิดผลลัพธ์เร็วแต่ถ้าวันนึงเรามีความรู้สึกว่าทำไมมันทำแล้วมันก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างหรือว่าไม่ได้ผลเลยอะไรแบบนี้นะคะนั่นเป็นเพราะว่าบางครั้งเรามักจะมีคำถามเยอะแยะมากมายให้กับตัวของเราเองค่ะมันเป็นสิ่งที่หลายคนพลาดตรงนี้มากเลยเมื่อก่อนครูก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้แต่พอวันหนึ่งเราได้เปิดใจเราก็เลยเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาว่าจริงๆแล้วชีวิตของคนเราเนี่ยมันสามารถที่จะพาตัวเองไปถึงความฝันไปถึงจุดหมายไปถึงเส้นทางที่คุณตั้งใจไว้ทุกอย่างค่ะแต่มันเป็นเพราะไอ้ตัวสงสัยนี่แหละ <laughs> เวลาที่เราลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำอะไรใหม่ๆแม้กระทั่งการออกมาสร้างตัวตนหรือแม้กระทั่งการขายก็ตามนะคะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรามัวแต่เกิดคำถามเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะสามารถพาตัวเองไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่าฉันจะสามารถทำได้หรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้มาถูกทางนะคะนั่นแหละคนส่วนใหญ่มักจะเกิดคำถามเยอะแยะถ้าหากว่าอยากจะขายสินค้าก็จะคิดว่าอุ๊ยฉันจะขายสินค้าตัวนี้มันจะใช่สำหรับฉันหรือเปล่ามันจะเหมาะสมกับฉันหรือเปล่าและฉันจะขายดีหรือเปล่าจะมีคนมาซื้อฉันหรือเปล่า <laughs> เนาะทุกคนคนส่วนใหญ่แล้วมักจะมีคำถามแบบนี้เลยนะคะฉะนั้นถ้าวันนี้เรารู้ว่าเราอยากที่จะพาตัวเองไปสู่ความฝันที่เราต้องการไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการนั้นเราต้องตัดความสงสัยคำถามทุกอย่างนี้นะคะให้ออกไปจากหัวเราหรือว่าแม้แต่กระทั่งออกจากใจของเราค่ะแต่เรามาเปลี่ยนคำถามให้กับตัวเองใหม่นะคะเพราะว่าถ้าถามผิดสงสัยตลอดเวลาก็จะไม่มีทางที่จะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายได้เลยค่ะ <laughs> ฉะนั้นถ้าอยากจะถามนะคะต้องถามคำถามที่มันมีคุณภาพคุณภาพคำถามเท่ากับคุณภาพชีวิตของเราเลยก็ว่าได้ค่ะ เหมือนที่อาจารย์บัณฑิตบอกเนาะว่าการที่เราถามว่าถ้าวันนี้เราสำเร็จขอบคุณมากค่ะมาดามแหม่มดอกไม้ยังไม่ได้ตกแต่ง <laughs> ตกแต่งไปแล้วก็ยังยืดออกมาแต่ก็สวยเนาะครูนูก็เป็นคนหนึ่งที่รักธรรมชาตินะคะมาดามแหม่มเลยเอาธรรมชาติมาฝากทุกคนในทุกๆวันนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่ได้เห็นก็จะสดชื่นไปด้วยเนาะขอบคุณนะคะมาดามแหม่มสวยทั้งคนสวยทั้งธรรมชาติและคนชมก็สวย <laughs> ขอบคุณค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าเรามีคำถามเวลาที่เราอยากที่จะไปถึงฝั่งฝันนะคะคำถามเราควรที่จะบอกกับตัวเองว่าถ้าฉันทำสำเร็จล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่าถามว่าถ้าฉันทำไม่สำเร็จล่ะนะคะเพราะคนส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้ครูนูเองก็เป็นค่ะแต่วันนี้พอเรารู้แบบนี้เราก็ฝึกฝนตัวเองตัดไอ้ความขี้สงสัยตัดไอ้ความคำถามต่างๆมากมายที่มันฉุดรั้งตัวของเรานั้นทิ้งไปค่ะเพราะว่าถ้าเรามัวแต่ติดสิ่งนี้มันจะทำให้เราช้าทุกๆทีนะคะแล้วก็สิ่งที่สองเลยนะคะคือวันนี้นะคะคุณมีความรู้สึกว่าคุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหรือเปล่านะคะ หลายคนน่ะที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันอาจจะเป็นเพราะบอกเวลามีคนสอนหรือว่ามีคนสำเร็จมาสอนเราอ่ะเราก็จะบอกว่าอุ๊ยฉันก็รู้แล้วแบบนี้ฉันก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะคนเรามักจะเป็นแบบนี้เนาะแต่ครูนูเป็นคนหนึ่งครูนูเป็นคนที่ไม่เคยบอกแบบนี้นะคะว่าฉันรู้หมดแล้วฉันรู้อะไรหมดแล้วครูนูจะเป็นคนหนึ่งที่ทำตัวแบบไม่เป็นตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเนาะคือเขาเรียกว่าประมาณว่ารับทุกอย่างนะคะรับเอามาทุกอย่างนะคะ เราควรที่จะทำตัวให้เป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะคะเพราะว่าเวลาที่มีข้อมูลใหม่ๆมาเราจะต้องรับรู้แล้วก็มาศึกษามาค้นคว้านะคะเพราะจริงๆแล้วอ่ะคนทั่วไปอ่ะมักจะคิดว่าตัวเองรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถ้าเรารู้หมดทุกอย่างแล้วอ่ะชีวิตของเรามันจะต้องกลายเป็นคนที่สำเร็จยิ่งใหญ่กลายเป็นคนระดับโลกได้แล้วนะคะ <laughs> ถ้าวันนี้เรายังมีความรู้สึกแบบนั้นเนาะคนส่วนใหญ่บางครั้งเราไม่รู้ตัวของเราแบบนี้เนาะเราลองไปเช็คดูว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเป็นน้ำเต็มแก้วหรือยังเวลาที่มีคนบอกสิ่งนั้นสิ่งนี้มาก็หาบอกว่าฉันอ่ะก็เรียนมาเยอะแล้วฉันก็รู้มาเยอะแล้วถ้าเราเรียนเยอะเรารู้เยอะแต่เราไม่นำมาลงมือทำมันก็ไม่มีประโยชน์ค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้เวลาที่เราได้เข้าไปเรียนเราได้เข้าไปศึกษาเรื่องราวใหม่ๆนะคะอย่างครูนูเองเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณบ้างเกี่ยวกับความสำเร็จในชีวิตบ้างครูนูก็เพิ่งมารู้ตอนที่ครูได้เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์นี่แหละเมื่อก่อนไม่ได้เคยคิดไม่ได้เคยฝันถึงเรื่องแบบนี้เลยเพราะเราก็มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราก็คงดำเนินไปวันๆนะคะมีความคิดความฝันแต่ก็คิดว่าอุ้ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่ามันจะใช่เลออะไรแบบนี้นะคะไม่รู้เลยแต่พอได้ก้าวขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เนาะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าอ๋อทั้งชีวิตของเราอ่ะเราไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้มาเลยนะคะมันเลยทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้ตลอดและก็ลงมือทำด้วยค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยแบบกว่าที่เราจะไปถึงเส้นทางความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป้าหมายความฝันของเราให้ได้เราจะต้องสามารถที่จะผ่านบททดสอบนี้ไปได้ก่อนนะคะคือเราจะต้องรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คนสำเร็จบอกมารับมาแล้วก็ต้องเอาไปลงมือทำด้วยนะคะไม่ใช่รับมาแล้วแต่ไม่ยอมลงมือทำค่ะ <laughs> คนส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้เนาะครูนูก็เป็นค่ะไม่เป็นไรนะคะทุกคนแค่เราฝึกฝนตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าวันนี้คุณจะชนะตัวเองจะแพ้ตัวเองมันมีแหละคุณนูบอกคุณนูคิดว่าทุกคนมีค่ะเวลาที่เราฝึกฝนตัวเองเราก็มีทั้งชนะและแพ้ตัวเองแต่ไม่เป็นไรทุกครั้งที่เราแพ้ตัวเองอ่ะมันมีความรู้สึกว่า เราสามารถรู้แล้วว่าเราอ่ะตกพร่องตก ขาดตกบกพร่องตรงไหนแบบเนี้ยแต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเราอ่ะผิดพลาดตรงไหนแบบเนี้ยมันยิ่งจะทำให้เราไม่สามารถที่จะพาตัวเราไปสู่เส้นทางความฝันหรือเป้าหมายที่เราตั้งไว้เลยค่ะเนาะฉะนั้นแล้วนะคะคุณต้องเช็คตัวเองให้ดีก่อนนะคะว่าคุณทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วหรือเปล่าหรือว่าทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วนะคะ ถ้าเราทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วเรารับมาแล้วเราก็ต้องเอาไปลงมือทำด้วยค่ะนั่นก็เป็นข้อ3เช่นกันค่ะทีนี้สิ่งที่หลายๆคนน่ะมักจะติดนะคะคือพาตัวเองไม่ไปถึงฝั่งฝันสักทีเพราะเรารู้ว่าเรารับทุกสิ่งทุกอย่างอุ๊ยฉันรู้เรื่องนี้อุ๊ยฉันตื่นเต้นจังเลยเวลาที่ฉันได้รู้เรื่องราวใหม่ๆเราทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วแต่พอน้ำเราเต็มแก้วเราอ่ะก็ทิ้งไว้เฉยๆอ่ะ แล้วก็กลายเป็นว่าเทน้ำออกอีกเทน้ำออกแล้วก็รับข้อมูลใหม่ๆมาอีกแล้วก็ไม่เคยเอาไปลงมือทำเพราะถ้าเราไม่มีการลงมือทำเราจะไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นยังไงนะคะถ้าเราไม่สามารถที่จะเอาสิ่งที่เราได้รู้มาสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาลงมือทำทำซ้ำๆทำก็ไม่ใช่แค่ว่าทำแล้วทำเลยนะคะเพราะทุกครั้งที่เราลงมือทำเราจะต้องประเมินผลด้วยค่ะทำซ้ำๆทำสม่ำเสมอทำแบบมีวินัยเหมือนครูนูนี่แหละค่ะทำไมครูนูถึงไม่หยุดทำเพราะครูนูเชื่อว่าทุกการลงมือทำของเรามันจะต้องมีผลลัพธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลามันจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เราอยากจะรู้ถ้าเราอยากแค่รู้และเราไม่ยอมลงมือทำอ่ะเราก็ไม่มีทางที่จะสามารถเจอ สิ่งที่มันสามารถปลดล็อกเราได้นะคะครูนูเชื่อว่าหลายๆคนน่ะมีความรู้สึกว่าฉันก็มีความฝันฉันแบบคิดดีคิดบวกฉันก็คิดว่าฉันต้องการไปถึงจุดนั้นจุดที่ยิ่งใหญ่จุดที่สำเร็จนะคะแต่ไม่เคยได้ลงมือทำสักทีนะคะมันก็ไม่สามารถรู้หรอกค่ะว่าคุณเดินมาถึงจุดนั้นแล้วคุณจะต้องเจออะไรบ้างคุณพอคุณเจอเรื่องราวเนี้ยแล้วคุณไม่สามารถจะผ่านมันไปได้อะคุณก็จะต้องเจอมันอีกฉะนั้นแล้วทุกครั้งที่เราลงมือทำเราจะเจอสิ่งดีๆตลอดเวลาค่ะพอเราลงมือทำครั้งแรกอาจจะยังไม่ผ่านพอเราลงมือทำครั้งที่สองเราอาจจะยังไม่ผ่านอีกฉะนั้นคุณต้องลงมือทำซ้ำๆจนกว่าคุณจะผ่านทุกบททดสอบนะคะอย่าแค่รู้รู้แล้วไม่เอามานำมาลงมือทำก็ไม่มีประโยชน์เช่นกันค่ะนั่นแหละหลายๆคนเลยมีความรู้สึกว่ามันติดอะไรเนาะทำไมฉันไม่ถึงฝั่งฝันสักทีนะคะเหมือนครูนูเดินทุกวันครูนูไม่เคยหยุดเดินค่ะถึงจะเดินช้าแต่เราไม่เคยหยุดเดินเพราะเรารู้ว่าทุกๆครั้งที่เราเดินเราเดินซ้ำๆเดินซ้ำๆเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆเราได้ความรู้ใหม่ๆเราได้วิธีแก้ไขปัญหาได้รับความรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดเวลา <laughs> มันเลยทำให้ครูรู้สึกว่าอุ้ยแบบคนสำเร็จอ่ะเขาก็เป็นเหมือนเราอ่ะขอเพียงแค่เราลงมือทำซ้ำๆทำแบบมีวินัยมันไม่มีอะไรหรอกที่จะไม่ถึงฝันนะคะฉะนั้นแล้วทั้ง3ข้อนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งยังมีความรู้สึกว่าฉันไม่ไปถึงฝันสักทีนะคะลองเช็คดูเนาะสิ่งแรกเลยนะคะว่าเราอ่ะเกิดอาการสงสัยตัวเองหรือเปล่าเกิดคำถามระหว่างการเดินทางตลอดเวลาหรือเปล่านะคะถ้า ว่าเราอ่ะสงสัยตลอดเวลานะคะมันจะยิ่งทำให้คุณเดินแบบไม่ไปไหนสักทีเดินวนอยู่ตรงนั้นแหละเพราะเราแบบสงสัยว่าอุ้ยมันจะใช่หรือเปล่ามันจะถูกทางหรือเปล่าฉันจะต้องไปเรียนเพิ่มอีกหรือเปล่าหรือว่าฉันทำอะไรผิดพลาดว่าอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> หลายๆคุณนูเองก็เคยเป็นไงคะไม่เป็นไรค่ะพอเรารู้แล้วมันก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยมีหน้าล่ะฉันเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนฉะนั้นไม่เป็นไรงั้นฉันก็เดินต่อไปแค่นั้นเลยค่ะหยุดอาการสงสัยตัดความสงสัยทิ้งไปให้ไกลเลยนะคะทุกคนและสิ่งที่สองเลยวันนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการไปสู่เป้าหมายความฝันของคุณคุณต้องคิดถึงว่าตัวเองอ่ะยังไม่รู้อะไรเลยนะคะถึงแม้บางครั้งที่รู้อ่ะเราก็อาจจะรู้มาไม่จริงเพราะบางครั้งเราทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วแล้วเวลาที่คนสำเร็จหรือว่าคนที่เขาต้องการใส่มหาปัญญาใหม่ๆให้กับเราเราก็ไม่สามารถจะรับอะไรได้นะคะแต่ถ้าวันนี้ เรามีความรู้สึกว่าเราทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วอ่ะเราก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆมาตลอดเวลาเลยค่ะและพอเราได้รับความรู้ใหม่ๆมานะคะคุณจงรู้ไว้เลยว่าทุกอย่างมันจะสามารถเป็นไปได้จากข้อ3ก็คือการที่คุณลงมือทำนั่นเองค่ะไม่ว่าคุณจะรู้เยอะรู้น้อยแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำมันก็ไม่มีทางที่จะพาคุณไปสู่ฝั่งฝันแน่นอนค่ะถ้าใครที่ลงมือทำยังไงยังไงก็ได้ผลลัพธ์อยู่แล้วนะคะอย่างครูนูนะคะถึงแม้เรายังไม่ได้ผลลัพธ์ใหญ่ที่เราต้องการแต่เราเชื่อว่าผลลัพธ์ที่เราได้ทุกครั้งที่เดินทางอ่ะมันก็จะเก็บเกี่ยวสะสมกลายเป็นผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ที่เราต้องการแน่นอนเพราะว่าถ้าวันนี้ เราไม่ได้ลงมือทำเลยแล้วเรายังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์เลยอ่ะแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ใหญ่มาจากไหนใช่ไหมคะแม้กระทั่งความสำเร็จหรือว่าชัยชนะเราก็ต้องนับอันเล็กๆก่อนแม้กระทั่งการเก็บออมเงินเนาะหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะเราก็ต้องเก็บออมเงินตั้งแต่1บาทขึ้นไปหรือว่า25ตังค์50ตังค์เนาะ <laughs> ก็คือต้องเริ่มจากเล็กๆอ่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายังติดขาดการไม่ถึงเป้าหมายนั่นอาจเป็นเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้สงสัยนะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบคิดว่าสวัสดีค่ะครูออนคิดถึงนะคะสวัสดีปีใหม่ปีใหม่นี้เรายังไม่ได้เจอกัน <laughs> ขอบคุณมากนะคะครูออนขอบคุณที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะครูนูพาทุกคนมา ถึงการที่หลายคนคิดว่าฉันติดอะไรอยู่ฉันไม่ถึงฝั่งฝันสักทีนะคะการที่เราลงมือทำเหมือนคุณนูลงมือทำทุกวันทุกวันผลลัพธ์ก็ได้ทุกวันทุกวันนะคะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์นั้นเอาไปไว้แบบเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เพราะทำไมครูนูถึงเชื่อมั่นว่าครูนูถึงแน่นอนเพราะครูนูเก็บผลลัพธ์ในทุกๆวันนะคะเพราะถ้าเราไม่มีการเก็บเลยเราไม่มีการลงมือทำเลยเราก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเลยใช่ไหมคะการเก็บออมเงินก็เก็บออมตั้งแต่จำนวนเล็กๆกว่าจะได้เงินล้านก็ต้องเก็บจาก1บาทก่อนใช่ไหมเหมือนครูนูนี่แหละครูนูรู้ว่าเป้าหมายครูนูยิ่งใหญ่และวันนี้ครูนูได้เก็บผลลัพธ์เล็กๆแล้วอ่ะทำไมจะไม่ได้ล่ะผลลัพธ์ยิ่งใหญ่แต่ใครหลายๆคนที่มีความรู้สึกว่าฉันไม่ถึงฝั่งฝันสักทีขอบคุณค่ะครูออนขอบคุณมากนะคะวิวสวยคนสวยนะคะ <laughs> ชมตัวเองไว้ก่อนนะคะฉะนั้นแล้วเนาะทุกคนอยากถึงเป้าหมายก็รู้เลยว่าถ้าคุณติดทั้ง3อย่างนี้ก็แค่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองให้เป็นคนใหม่นะคะลงมือทำซ้ำๆทำจนตัวเองรู้สึกว่ามั่นใจตัวเองขึ้นในทุกๆวันนะคะเหมือนคุณก็มั่นใจขึ้นทุกๆวันว่าเป้าหมายความฝันที่ยิ่งใหญ่ของฉันน่ะมันก็ไม่ไปไกลแน่นอนเพราะว่าตอนนี้กอบโกยผลลัพธ์ได้เยอะมากแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกพลังใจมากๆนะคะที่มาส่งให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่ขอบคุณค่ะครูพี่ออนขอบคุณนะคะรักและขอบคุณทุกคนเลยค่ะคิดถึงทุกคนนะคะส่งพลังใจไปให้กับทุกๆคนนะคะครูนูเป็นคนที่มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองเพราะว่ามันเป็นนิสัยของเราอยู่แล้วเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้เนาะว่านิสัยการยืนหยัดมุ่งมั่นพัฒนามันเป็นนิสัยของคนสำเร็จแต่พอเราได้ยิ่งแบบศึกษาคนสำเร็จอะประวัติคนสำเร็จเรายิ่งรู้ว่าอ๋อฉันมีนิสัยคนสำเร็จนี่หว่า <laughs> เราก็เลยมีความรู้สึกงั้นความสำเร็จยิ่งใหญ่ที่ฉันใฝ่ฝันได้รอคอยมันไม่มีทางติดอะไรแน่นอนเพราะว่าฉันมั่นใจนะคะว่าความสำเร็จที่ฉันรอคอยนั้นนะคะเขาก็รอให้ฉันไปหาเช่นกันนะคะคือตอนนี้ครูนูกับเป้าหมายกำลังเดินทางมาหากันนะคะ ขอบคุณพี่ออนมากๆเลยนะคะ รักและส่งพลังใจให้กับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดวิวกดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะและขอบคุณทุกคนที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะและครูนูเชื่อว่าเราสามารถสำเร็จยิ่งใหญ่ได้กันทุกคนค่ะขอเพียงแค่เรามุ่งมั่นพัฒนาลงมือทำซ้ำๆซ้ำๆจนกว่าเราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นค่ะ ทุกคนสำเร็จเขาก็มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองจนทุกเวลาทุกเวลาทุกนาทีเนาะจนเขาสำเร็จยิ่งใหญ่แล้วเขาก็ยังไม่หยุดฉะนั้นแล้วในเมื่อเราก็ต้องการเป็นคนสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เราจะหยุดทำไมใช่ไหมคะท่านยิ่งหยุดยิ่งช้าฉะนั้นเดินต่อไปค่ะเราถึงมันอย่างแน่นอนนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองต้องติดกับดักทั้ง3นี้นะคะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยค่ะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่นะคะ คันวาใครเอ่ยขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> อ๋อไม่อะไรไม่รู้นะคะมันเยอะเกินไปครูนูไม่อ่านนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะทุกพลังใจที่มาส่งให้กับครูนูนะคะแล้วมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจนะคะใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองอาจจะหมดพลังอะไรแบบนี้นะคะให้เราคิดถึงแต่เรื่องดีๆเรื่องบวกๆนะคะมันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าคุณมาเจอครูนูแล้วนะคะคุณลองเข้าไปศึกษาครูโค้ชคนสำเร็จเยอะแยะมากมายนะคะแล้วคุณก็จะเจอทางสว่างและรู้ว่าตัวของคุณนะโคตรเจ๋งและโคตรทรงพลังนะคะ เชื่อมั่นในตัวของคุณเองว่าชีวิตของเรานะคะมันมีแต่สิ่งที่ดีและยอดเยี่ยมขอเพียงแค่เราเป็นคนเลือกนะคะครูนูเลือกชีวิตของครูนูเลือกที่จะเป็นคนดีเลือกที่จะช่วยเหลือผู้คนและเลือกที่จะรู้และว่าตัวเองสำเร็จอย่างแน่นอนเลือกที่จะคบคนสำเร็จนะคะจงเอาตัวเองไปใกล้ไปคลุกคลีกับคนสำเร็จนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายรักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ